ผู้เจ้าบอกศรัทธา หิริ โอตตัปปะ วิริยะ ปัญญา ในกุศลธรรมทั้งหลายของผู้ใด มีมั่นคง นะดำรงอยู่ได้ ไม่ถอยหลัง ไม่ก้าวหน้าแต่เข้มแข็ง นะดำรงอยู่ได้ เนี่ยแค่นี้ก็ดีแล้วไง เพราะพระเจ้าบอกนี่โสดาบันนะเนี่ยนะ ศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญาเข้มแข็งมั่นคงอยู่ได้ถึงแม้จะไม่ก้าวหน้าแต่ก็ไม่ถอยหลัง บุคคลนี้คือโสดาบัน เห็นนะ ศรัทธาในพระตถาคตศรัทธาสัมปทาหิริ หิริคือความละอาย ต่อบาปโอตตัปปะความเกรงกลัวต่อบาป นะ วิริยะความเพียรปัญญา ศรัทธาหิริโอตตัปปะวิริยะปัญญา ในกุศลธรรม นะ ของผู้ใดเนี่ยมีได้เข้มแข็งมั่นคง เช่นในกุศลกรรมบท10ในศีลห้า ในอริยมรรคมีองค์8เนี่ย เขาเข้มแข็งละในความเป็นกุศลเนี่ย นะ